ในรอยทราย โดย อาริตา บทที่สามสิบห้า วิมาลาพยายามจะปฏิเสธ แต่ดูเหมือนว่าตะวันจะจำได้ในกลิ่นไอของรสสวาท เรื่องเลือดเนื้ออารมณ์อันเป็นเรื่องของตัณหาราคะอันดับแรก วิมาลาพยายามไม่ถือสา แต่ก็ขำไม่ค่อยจะออกหากจะต้องคอยผจญกับกิริยาถึงเนื้อถึงตัวของเขา นายตะวันคนนี้ทำให้หล่อนนึกกลัว แต่ไม่อาจจะเสือกใส่เขาไปไหนได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้หล่อนได้รู้สึกอย่างหนึ่งว่า เขาเป็นคนที่มาแทนทิวา ไม่มีทิวาอีกแล้ว หล่อนต้องการเขา ทิวาอายุสั้นเกินไป เขาจากไปง่ายๆกับภารกิจหน้าที่ราชการทางทหาร เมื่อคนคนหนึ่งไม่มีโอกาสหวนกลับมา หล่อนก็เหมือนคนที่คว้าไขว่เอาคนที่เหมือนเขามาให้กับตัวเอง ทั้งที่เขาก็มีครอบครัว มีแม่ นายมนเองก็ไม่ได้คิดจะส่งเขากลับไป นายมนคุยกับหล่อนตรงๆว่า เขาอาจจะมีศัตรูโดนทำร้ายมาด้วย คงไม่ได้ธรรมดา ไม่มีการคิดจะส่งตัวเขากลับ นี่วิมาลาก็รอรายละเอียดเรื่องราวของเขาจากเพื่อนอยู่ คาดว่าคงจะได้มาแล้ว แต่มันค้างอยู่ที่บ้านบนฝั่ง ไม่มีการส่งข้ามไปให้ที่เกาะ ข้ามมาวันนี้ก็ดีเหมือนกัน หล่อนจะได้รู้ว่าทางบ้านเขาเป็นอย่างไร หล่อนอยากรู้เรื่องราวของเขามากกว่าเดิม ตอนนี้เขาไม่ขยับไปทางไหนเลย หล่อนเหลียวหลังมามองนายมนบ่อยหน ด้วยท่าทางเก้อเขินเอาการอยู่ แต่นายมนส่ายหน้าแล้วทำท่าบอกว่าตามสบาย หล่อนเขินก็นี่ไม่ใช่ทิวา หล่อนรู้ นายมนรู้ แต่อิตาตะวันไม่รู้ เขากับแฟนสาวคนฤทธิ์มาก ที่หล่อนเคยเจอเคยมีสัมพันธ์กันแบบไหนบ้าง หล่อนอยากรู้นัก แต่คงจะแบบนัวเนียถึงตัว หล่อนเองก็ต้องระวัง ตอนนี้ตะวันดูแข็งแรงขึ้นกว่าเมื่อแรกที่หล่อนกับนายมนพาเขามาจากชายหาด วันนั้นเขาอ่อนแอหมดสติและดูเหมือนว่าอาจจะไม่รอด มินเมกับการมีเส้นสายของชีวิตต่อมา แต่เขาก็ผ่านวิกฤตนั่นมาได้ สุขภาพร่างกายบาดแผลที่เลือนหายไป จนทำให้หล่อนกล้าจะมั่นใจว่าเขาเป็นปกติดีแล้วด้วยซ้ำ แต่เขายังจำอะไรไม่ได้ อาการปวดหัวรุมเร้าถามหา เหมือนเสียความทรงจำที่เคยมีไป จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร เป็นอาการทางสมองในระยะหนึ่ง เพื่อนหมอของหล่อนบอกเช่นนั้น เมธาเชื่อว่าเมื่อฟื้นฟูสภาพด้วยเวลาและด้วยยาจะคืนกลับมาเอง แต่เวลานานแค่ไหนนั้นบอกไม่ได้ หล่อนเองก็ไม่เคยพาเขาไปรักษาจริงจัง ดูให้แน่ใจว่าไม่มีอวัยวะใดเสื่อมชำรุดไปมากมาย มากกว่าบาดแผลภายนอกแล้ว แล้วรอยช้ำอาจจะมีเส้นเลือดในสมองบวมบ้าง แต่เท่าที่ดูแม้จะไม่ได้เป็นหมอ วิมาลาค่อนข้างแน่ใจว่าเขาไม่ได้ผิดปกติจนน่ากลัวอะไร และแม้ว่าเขาจะจำอะไรไม่ได้ คนที่นี่ก็ยินดีต้อนรับเขาเอาไว้เฉกเช่นทิวา เป็นทิวาตลอดไป แต่ทางบ้านเขาสิ ต้องคุยกับนายมนอีกทีหนึ่ง วิม เขาขานเรียกเบาๆ ว่าไงคะ ทำไมพี่จำอะไรไม่ค่อยได้ไม่รู้ พยายามคิด พยายามนึก แต่มันเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ทะเล ท้องฟ้ากว้าง เรือ แล้วที่บอกว่าพี่ขับเรือได้อีก ชีวิตพี่มันใช่แน่หรือ เขารำพึง พี่รู้จักเรืออีกแบบ ที่เคยบังคับเรือใบ เขาเคยแข่งเรือใบ ทิวาเคยได้เหรียญ และตะวันก็เล่นเรือใบอย่างนั้นหรือ เรือนี้ก็เคยค่ะ มันไม่คุ้นนะ คุ้นคุ้นตาว่าเคยอยากมีเรือหรูๆสักลำ แล้วไงอีกคะ แม่ห้าม แม่ที่ไหนกันคะ นั่นสิ มีแต่พ่อไม่มีแม่เสียอีก เขารำพึงสีหน้าครุ่นคิด บอกตรงๆนะว่าเหมือนไม่คุ้นกับพ่อเลย พี่ทิวาอย่าคิดมากดีกว่าไหม เดี๋ยวปวดหัวขึ้นมาอีก พี่สับสนนิดหน่อยนะนี่ มันธรรมดานะคะ เรื่องสับสน วิมว่ามันเป็นเรื่องปกติเหลือเกิน กับวิมนี่ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรกั้นขวางระหว่างเรา หญิงสาวเฉหัวเราะ และพยายามบอกว่าเขาคิดมากไปเอง วิมก็เหมือนเดิมนะคะ บอกแล้วว่าพี่ทิวาไม่สบาย คนป่วยมันมีอะไรบ้างที่จะสับสน ตกลงพี่ออกจากทหารแล้วหรือ ก็พอถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นก็ทำเรื่องลาออกเลย พี่อาจจะกลับไปรับราชการทหารอีกนะ ลุงมนกับวิมคงไม่ยอมแล้วล่ะค่ะ ทำไม เราไม่อยากให้พี่ทิวากลับไปเสี่ยงตายไงคะ ขนาดนั้นเลยหรือ ค่ะ เสี่ยงตายมากๆ วิมรักพี่มากขนาดนั้นเลยหรือ เขาถามหญิงสาวนิ่งไป ทิวา รักหรือไร มันไม่สามารถตอบได้ทันที แต่ยอมรับว่าเป็นความผูกพันมากมาย มันเพราะเติบโตมาใกล้ๆกัน คุ้นเคย แบกความหวังเอาไว้เงียบๆ ไม่ต้องออดอ้อนถาม เรามีกันและกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตอบไม่ค่อยตรงคำถามนะ ยังไงคะ เลี่ยงๆชอบกล เลี่ยงตรงไหนล่ะคะ พี่ถามอย่าง วิมตอบอีกอย่าง เปล่านี่คะ คิดมากไปเอง หล่อนท้วง พยายามปัดมือเขาออกไป อีตานี่ทำเหมือนปลาหมึก มือไขว่ไปหมด อายลุงมนบ้างค่ะ หล่อนทำเสียงสำทับหนักๆ พ่อไม่ว่าหรอก ลุงมนไม่ว่าแต่วิมไม่ชอบนะคะ เสียงหล่อนแข็งนัก เขาชะงักทันที ไม่ชอบ ค่ะ ไม่ชอบให้มาโอบกอด ทำนู่นนี่เหมือนจะล่วงเกิน วิม พี่งงมากกว่าเดิมอีกแล้วนะ งงว่าไงล่ะคะ เหมือนถามเด็ก เพราะต้องถามไปเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆ หล่อนเองก็พยายามสร้างความคุ้นเคย ให้เกิดขึ้นระหว่างหล่อนกับเขา เหมือนมีช่องว่างระหว่างกันอยู่มากมาย ก่อนหน้านี้พี่เคยทำอะไรได้มากกว่านี้นี่นา โอ๊ย จะบ้าตาย หล่อนเผลอตาเขียวใส่ ตะวันก็เหมือนผวาไปบ้างเหมือนกัน ทำไมทำตาดุแบบนั้นด้วย หล่อนเค้นเสียงหัวเราะออกมา ก็พูดอะไรกันคะ พูดตามที่พี่เคยรู้สึก หล่อนอยากรู้เขากับยายคนนั้น เฮ้อ ไม่อยากคิดต่อเลย หลายหนที่เขาแสดงออก หลายหนที่เขาพูดแปลว่าไม่ธรรมดานัก วิมไม่เคยทำตาดุกับพี่ นอกจากทำตาอ้อน ว่าไปนั่น พี่ทิวาจำผิดแล้วค่ะ จำผิด ค่ะ หล่อนตอบหน้าตาเฉย ไม่ผิดนะ แต่วิมว่าผิดแน่นอนค่ะ มันไม่ใช่แบบที่วิมทำตอนนี้แน่ๆ เขายังยืนยันมาอีก หล่อนต้องบอกให้เขาเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องอื่นเสียก่อน คุยเรื่องอื่นดีกว่าไหมคะ พี่ไม่สบายวิมเลยเปลี่ยนไปใช่ไหม ตัดพ้อมาเสียอีก ไม่ใช่นะคะ แต่วิมไม่เหมือนเดิม กอดก็ไม่ได้ ป้องกันตัวตลอด พูดอะไรผิดหูไปนิดก็ทำตาเขียว หล่อนถอนใจเบาๆ พี่ทิวาไม่เคยเป็นแบบนี้นี่คะ วิมก็เลยปรามเอาไว้ ไม่เคยเป็นแน่นะ แน่สิคะ แต่ทำไมพี่ถึงรู้สึกว่าตอนนี้ไม่เหมือนตอนก่อนล่ะ หล่อนตอบคำถามเขาไม่ได้ด้วย ได้แต่คว้ามือมากุมแล้วลูบหลังมือข้างขวาของเขาไปมา พี่ทิวาอย่าเครียดกับเรื่องนี้นะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีไปเอง เชื่อวิมเถอะค่ะ พอพี่ทิวาหายดี ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปได้หรอกค่ะ ตอนนี้พี่ทิวาคิดมาก เพราะอาการปวดหัวยังมีอยู่นะคะ ค่อยๆวางทุกอย่างลง หล่อนค่อยๆประเหลาะประเล้าประโลมกับเขา นะคะ ไหนๆก็กลับมาบ้านแล้ว อยู่บ้านเรามีทุกอย่างที่เหมือนเคยมี ไม่ทำงานเราก็อยู่กันได้นะคะ เราจะอดอยากไหม พี่ไม่ทำงาน มันจะยังไงยังไงนะ ก็ทำรีสอร์ทเราไงคะ วิมเองก็ถอยห่างจากงานทนายมาแล้วนะคะ วิมเป็นทนาย จริงนะ ดีจัง แต่จะถอยห่างทำไมกัน วิมเบื่อนะคะ แต่เอาไว้ค่อยพูดกันเรื่องนั้น แน่ เข้าใกล้ฝั่งแล้ว พี่ทิวาไม่เจอกับพ่อของวิมมานานแล้ว ไปรู้จักกับพ่อหน่อยนะคะ ตะวันเองก็ยังสับสนในตัวเองอยู่เหมือนเดิม เขามาพบนายสันติมีกนกทิพย์มาด้วย ทนายความมองเขาจนชายหนุ่มรู้สึกอึดอัด วันนี้ทนายสันติไม่ได้เข้าไปประชุมด้วย เพราะเขาโดนกีดกันและทิวาก็บอกว่า คราวหน้ากลับไปประชุมได้เหมือนเดิม หมายความว่าไง ผมกำลังปรับปรุงองค์กร ศักดาไปไหน เขาไม่มีอำนาจเต็มอีกแล้ว ที่ได้ยินมาก็จริงนะสิ ได้ยินว่าไงฮะ คุณเข้ามาเปลี่ยนแปลงทั้งหมด เรียกว่าปรับปรุงดีกว่าเปลี่ยนแปลงมั้งฮะ คำตอบอ่อนโยน ทิวารู้สึกเหมือนกันว่า คนแก่กว่ามองเขาเหมือนจะเพ่งให้ทะลุไปไกลทีเดียว รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังโดนมองแบบจับผิด ผมทำทุกอย่างที่จะทำ อืม ก็ดี นายสันติพยักหน้ารับ ขอถามเรื่องที่ไปตามดูหน่อย ได้ความไหม ก็เจอนะฮะ เขาไม่กลับมาด้วยหรือ ยังไม่ถึงเวลา แล้ว แล้ว เอ่อ เขาเป็นใคร ผมบอกไม่ได้ตอนนี้ ยังไม่ไว้ใจผมใช่ไหม เสียงถามแกมหัวเราะ ไม่เป็นไร แต่ทุกอย่างไปได้ด้วยดีก็ดีใจด้วยนะ แม่ก็เริ่มดีขึ้นนะฮะ ยิ่งดีใหญ่ ผมให้ศักดาออกจากบ้าน เขายอมไหม กำลังทำเรื่องยื่นฟ้อง อืม ต้องทำงานใหญ่กันอีกแล้วเสียเรา ผมว่าน่าจะจัดการจริงจังเสียที เขาเล่าว่าศักดาจะเอาพี่สาวเข้ามาอยู่ในบ้าน รวมไปถึงเรื่องที่หยาบคายต่อหน้าเขากับแม่เขา รวมไปถึงกนกทิพย์ด้วย วันนี้เขาต้องการข้อมูลเกี่ยวกับศักดามากกว่าเดิม เพราะสุดาสมรพี่สาวศักดาก็เปิดตัวแล้วว่าเป็นศัตรูกับแม่ ต้องรอให้คุณแม่หายก่อน แล้วจัดการให้เด็ดขาด จะว่ากันไปคุณเตือนใจก็ทำผิดพลาดไปมาก ทิวานิ่งฟังเหมือนคำตำหนิ แต่เขาก็ยอมฟังเงียบๆ เธอเลือกหมอนั่นเข้ามาเอง ผมเคยเตือนเธอ เธอก็โกรธ จนวันนี้คนเราสันดานมันแก้ไขไม่ได้ ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าควรจะจัดการจริงจังได้แล้ว ระวังตัวด้วย ครับผม ทิวาบอกลาเขาไม่อยากอยู่นาน ดูเหมือนเขาจะโดนเพ่งเล็งอย่างมาก และเขาไม่รู้ว่าเมื่อเขาออกมาจากที่นั่น ทนายสันติถามตัวเองว่า ทำไมดูแปลกๆไปวะ ก่อนจะหยิบเอารายงานชิ้นหนึ่งขึ้นมา รายงานจากสถานพยาบาลที่เคยไฟไหม้ การคลอดของคุณเตือนใจ ประวัติการคลอด ลูกชายสองคนฝาแฝด แต่ทำไมไม่เคยได้ยินเรื่องลูกแฝดเลย ทำไมน่ากังขานัก ส่วนทิวาเมื่อออกมาแล้วนั้น กนกทิพย์ลากเขาไปเฮฮากับเพื่อนพ้องของหล่อนต่อ เขาไม่ชอบดื่มมากนัก เขากลัวคุมสติตัวเองไม่ได้ ไม่เพียงเท่านั้น เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอะไรผิดปกติไปหรือไม่ เพื่อนพ้องหล่อนก็เพื่อนเขาด้วย หน้าตาแปลกๆ เขาอึดอัดลำบากใจ เอาแต่ดื่มตามที่กนกทิพย์ป้อน เฮฮาแบบฝืนๆ ระวังตัว เฮ้อ เขาจะรอดมือกนกทิพย์หรือไม่หนอคืนนี้ ชายหนุ่มถามตัวเองตอนมึนๆจัดนี่เอง ท่าทางกนกทิพย์ยิ่งกระเฮี้ยนกระหือนัก ในรอยทราย โดย อาริตา บทที่สามสิบหก แต่เหล้าก็คือเหล้า มันมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ในตัวที่ดื่มเข้าไป แล้วสติสัมปชัญญะในการเรียนรู้เหมือนจะลดน้อยถอยลงไปอีกเป็นอันมาก หลายแก้วของการดื่มที่ปฏิเสธไม่ได้ ทำให้เขาต้องรับเอามาแล้วดื่มเข้าไปโดยมีสายตาของกนกทิพย์มองอย่างพอใจในสิ่งที่เขาได้ทำ การเฮฮา การดื่ม ทิวาได้รู้ว่านี่คือชีวิตแบบหนึ่งที่ตะวันเคยทำ เจ้าน้องชายคู่แฝดของเขาดูจะเป็นบุรุษเจ้าสำราญเป็นอันมากกับการใช้ชีวิตแบบนี้ สุรานารีจะมีอย่างอื่นอีกด้วยหรือเปล่าเขาไม่อาจจะแน่ใจ เขาพยายามจะขอตัวกลับ กระซิบบอกกับกนกทิพย์ไปหลายหน แต่หล่อนก็บอกว่า อีกนิด หล่อนตอบ เขาเองพูดน้อยลง เพราะไม่รู้จะพูดอะไร ไม่คุ้นกับใครสักคน แม้แต่กับกนกทิพย์เองก็ใช่ว่าจะคุ้นเคยเสียที่ไหน พูดก็พูดเถิด เขาเป็นคนอื่นไม่ใช่นายตะวัน เขารู้จักคนพวกนี้ได้อย่างไร การพูดมากจะเท่ากับเป็นการเปิดตัวตนของเขาออกมามากกว่าเดิม เขาไม่อยากเปิดเผยฐานะที่แท้จริงของตัวเอง จะต้องปิดเอาไว้ก่อน หมูหวาน เขาเรียกหล่อนอีกหน กลับเถอะนะ อยากนอนแล้ว โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวหมูหวานจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ มีคนลุกตามมาด้วย อัชรานั่นเอง หล่อนพาเสกสรรมาดื่มที่นี่ เข้ามาเจอเพื่อน หล่อนเห็นว่าตะวันดูแปลกไป แต่เหมือนว่ากนกทิพย์จะไม่ได้รับรู้ หล่อนบอกไม่ได้ว่าแปลกตรงไหน ตะวันพูดกับหล่อนน้อยมากจนถึงไม่พูดเลย เขาไม่ค่อยจะเป็นแบบนี้ ท่าทางเขาดูเหมือนมีเรื่องในใจ หล่อนเข้าห้องน้ำทำธุระแล้วออกมาล้างมือหน้าเคาน์เตอร์ อ้อยอิงรอกนกทิพย์ออกมายืนข้างๆ เปิดก๊อกน้ำก่อนจะเอ่ยถาม ตะวันสบายดีนะคะ กนกทิพย์เงยหน้าขึ้นมองสบตากันผ่านกระจกเงา มีอะไรหรือคะ เขาดูแปลกๆ ยังไงล่ะคะ กนกทิพย์ทำน้ำเสียงระแวง หล่อนหวงตะวัน สาวคนไหนพูดถึงเขาก็ไม่ค่อยเข้าหู อัชราเป็นเพื่อนเขามาก่อนค่อยมารวมกวนกัน แต่หล่อนก็ระแวงแม้อัชราจะมีแฟน อัชราเองก็พยายามมองข้ามความหึงหวงหวาดระแวงนี้ไป เขาเงียบแปลกๆไม่เหมือนเดิม เขาไม่ค่อยสบายค่ะ ตอนหลังมีอาการปวดหัวบ่อยๆ และมีเรื่องทางบ้านเล็กน้อย คุณแม่เขาอาการยังไม่ดีหรือคะ ฉันยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลย ไม่เป็นไรมากค่ะ ก็ดี คงไม่ต้องไปเยี่ยมหรืออยากจะไปเยี่ยม ฝากไปเยี่ยมก็ได้นะคะ กนกทิพย์แสดงท่าทีกันเอาไว้หมดเหมือนกัน อัชราส่ายหน้า ถ้าไม่มีอะไรก็ดีค่ะ ไม่อยากคิดมากไปเอง เขากำลังเหนื่อยกับงานด้วย เพราะตั้งใจลงไปทำเต็มตัวแล้ว งานที่ไหนคะ ก็ไหนว่าเขาจะพยายามดูแลทางบ้านให้เรียบร้อย และไปเรียนต่อเอาปริญญาเอกอีกสักใบ เอ๊ะ กนกทิพย์ร้องในใจ ตะวันไม่เคยพูดเรื่องเรียนต่อกับหล่อนมาก่อนเลย แต่หล่อนก็บอกว่า ตอนนี้คงขอทำงานก่อน ขอบคุณที่ห่วงเขา ไม่มีอะไรนะคะ เขาแค่ปรับตัวเท่านั้น กนกทิพย์เดินออกไปก่อน เอ่ยออกมาเบาๆกับตัวเอง ทำท่าสนใจมากเชียว จะมากกว่าเพื่อนเก่าไหมนี่ ตัวเองก็มีแฟนแล้วแท้ๆเชียว จะบ้าตาย หล่อนจะต้องเพิ่มความหวงแหนต่อตะวัน มากกว่านี้อีกเสียแล้ว เพราะดูท่าอาจจะโดนแซะเอาไปได้ ของของหล่อน เขาเป็นของหล่อน เรื่องอะไรจะยอมสูญเสีย หล่อนเดินกลับมาหาเขา ตะวันนั้นอยู่กลางวง แต่เขาปิดปากเงียบ กนกทิพย์คว้าแขนเขา ไปค่ะ ไปได้แล้ว ทิวาลุกยืน เอ่ยคำลากับทุกคนรอบวง เฮ้ย สบายดีหรือเปล่า เพื่อนหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยถามแล้วหัวเราะคลื้นเครง วันนี้ดูเป็นคนดียังไงก็ไม่รู้ ทิวายังยิ้มได้ เขารู้ว่าเขาไม่แนบเนียนพอกับการเป็นตะวัน ก็แน่ละ บทบาทไอ้ตัวคนหนุ่มเจ้าสำราญเล่นยากนักสำหรับเขา เพราะเท่าที่ผ่านมาเขามีแต่หน้าที่ ภารกิจอันหนักหน่วงเป็นคนไทยตัวเล็กๆที่ชายแดน ดูแลความสงบปลอดภัยของประเทศ ชีวิตยามได้พักคือการกลับบ้านและไปอยู่กับพ่อกับวิมาลา มีความสุขเงียบๆกับธรรมชาติอันสงบ เคยมีบ้างยามพักสั้นๆเข้ามาในตัวเมือง หรือลงมาถึงกรุงเทพ แต่ก็ไม่ได้สำมะเลเทเมา เขาไม่ได้เป็นทหารที่บอกว่านอนนับขวด ชีวิตมีอะไรดีกว่าการดื่มหนักมากนัก หรือหากจะดื่มก็พอดื่มได้ สถานที่บันเทิงงดงามหรูหราอลังการ มีแต่ความสวยงามทั้งสถานที่และสาวๆ เครื่องดื่มรสละมุนกับแกล้มชั้นหนึ่ง บรรยากาศที่อวนไอไปด้วยราคาแพงแสนแพง เขาบอกได้ว่าแทบจะไม่ค่อยได้สัมผัส ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เขาไม่ชอบ และไม่อยากอยู่นาน ยังจะพวกเพื่อนอีก ก่อนทุกคนจะสงสัยมากกว่านี้ เขาอยากถอยไปให้ห่าง เป็นมานานแล้ว อัชราก็มองเขา ตะวันไม่เหมือนเดิม เขาเปลี่ยนไปแต่หล่อนบอกไม่ได้ว่าเปลี่ยนตรงไหน ค่อยเจอกันใหม่ เพื่อนหนุ่มคะนองยังยกมือบอก ทิวารีบบอกว่า คงทำงานหนักไม่ค่อยได้มา เอ๊ะ งานอะไรกันนักหนา เขาไม่ได้ตอบเดินออกมาแล้วพร้อมกนกทิพย์ อัชราขยับตัวบ้างเหมือนกัน หล่อนบอกกับแฟนหนุ่มว่า กลับกันเถอะค่ะ หล่อนดึงเขามานานแล้ว เสกสรรขยับตัวตามทันที อัชราบอกลาเพื่อนคนอื่นแล้วเดินออกมากับเขา ไม่เห็นทิวาและกนกทิพย์แล้ว และเมื่ออัชราปารภว่าเพื่อนหล่อนแปลกไป ก็โดนเขาถามว่า เพื่อนคนไหนนี่ที่พูดถึง ตะวันไงคะ แปลกตรงไหน เขาไม่ใช่คนเงียบๆพูดน้อยแบบนี้นะคะ ก็เขาบอกเองนี่ว่ากำลังมีเรื่องเครียดทางบ้าน เสกสรรก็บอกได้ว่าหน้าตาตะวันดูแปลกๆ แต่ความแปลกในความหมายของเขาเป็นไปอีกทาง เขาเคยเจอตะวันมาก่อน รู้จักประวัติ รู้มากกว่าที่แฟนสาวบอก คนดัง คนหนุ่มของสังคม และเขายังเคยเจอกับตะวันตอนแวะไปเยี่ยมเยียนทนายสันติ เพื่อนคุณน่ะหน้าเหมือนคนที่ผมเคยเห็น อัชราหัวเราะ โดยอาชีพคุณน่ะเคยเห็นตอนขึ้นว่าความหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้คนหน้าโหลมีเยอะ แต่คนนี้เหมือนเหมือนเคยเห็นแต่จำไม่ได้ ใครเนาะ จำไม่ได้ก็ช่างเถอะค่ะ ฉันก็ยังทำใจว่าเขาดูไม่เหมือนเดิม ห่างเหินมากไม่เป็นกันเองเลย คนเราเปลี่ยนกันได้ใจเย็นนะ เสกสรรปลอบแฟนสาวไม่อยากให้คิดมาก ท่าทางแฟนเขาห่วงมาก คุณเห็นเหมือนกันหรือคะ คนตาไม่บอดย่อมมองเห็น ตั้งแต่เขาคบกับผู้หญิงคนนี้เข้าใกล้เขาลำบากจริงๆ ของรักของหวง เรากำลังรอดูว่าพวกเขาจะได้แต่งงานกันไหม ทำไม ตะวันยังไม่เคยแสดงท่าทีมากมาย แต่ฝ่ายหญิงเขาแสดงนะ นั่นสิคะ จะเท่ากับมากไปหรือเปล่า ยังไงซะคงจะหนีกันไม่พ้น นั่นคือคำสรุปของเสกสรร และเขาก็ละวางเอาไว้ก่อนว่าเคยเห็นตะวันจากที่ไหน จำทิวาไม่ได้ อาจจะเพราะว่าวิมาลาแทบจะไม่ได้เปิดเผยมากมายในเรื่องแฟนตัวเอง ตะวันจำสิ่งรอบตัวไม่ได้ และเรื่องนี้บิดาของวิมาลาเอ่ยถามกับหล่อนอย่างห่วงใย หลังจากพบกับตะวันแล้ว วิม คนนี้ใช่ไหมที่วิมเคยเล่าที่ไปเจอที่กรุงเทพ ค่ะ ไม่ใช่ทิวาตัวจริง ไม่ใช่ค่ะพ่อ นายวินัยทำท่าไม่สบายใจนัก พ่อคะ อย่าเพิ่งคิดอะไรได้ไหมคะ หล่อนรู้ใจบิดาเสียอีก จะให้โอกาสคนแปลกหน้าทำไมกัน หล่อนแสดงความปวดร้าวออกมา คนเป็นพ่อก็มองเห็นถอนใจเบาๆ พ่อรู้วิมคิดอะไร แต่ไม่มีใครทดแทนกันได้ วิมไม่อยากสูญเสีย คนเราเจอกันมากบ้างน้อยบ้างไม่มีอะไรดีกว่าการยอมรับความจริง แต่วิมยังอยากยื้อเวลาเอาไว้ วิมไม่คิดถึงคนทางบ้านเขาหรอกหรือ หญิงสาวชะงักคุณธรรมก็มีอยู่ในตัวเอง จะมากจะน้อยอย่างไรก็ยังมีอยู่ วิมจะเอาเขามาไว้แบบนี้ไม่ได้ อีกสักสามสี่เดือนให้เขาแข็งแรงกว่านี้ ทางบ้านเขาอาจจะตามหาเขา หล่อนเงียบวิมรู้ใช่ไหมว่าจะติดต่อส่งเขาไปได้ที่ไหนค่ะ เงียบไปนานก่อนจะตอบแผ่วๆพ่ออยากเห็นวิมตัดสินใจถูกต้องกว่านั้นนะวิมทำไมคะ มันดีกับวิมเอง ไม่ได้ดีกับคนอื่นเลยนั่นไม่ใช่ทิวาเอาตัวเขาไว้แล้ววันหนึ่งหากเขาจำได้และเขาไม่ยอมรับวิมหัวใจคนนะลูกเอาไปเสี่ยงเล่นทำไมไม่คิดห่วงตัวเองบ้างหรอกหรือหญิงสาวนิ่งเงียบก้มหน้าลงสงบเงียบแต่ใช้ความคิดอย่างมากก่อนจะเงยหน้าขึ้นอีกหน พ่อคะวิมขอเวลาสามเดือนแค่นั้นไม่มากไปกว่านั้นแน่นอนค่ะ พ่อเข้าใจวิมนะลูก นายวินัยเอ่ยออกมาอ่อนโยนความรักมันไม่เข้าใครออกใคร แต่วิมรักเขารักพี่ทิวานี่แหละที่พ่อห่วง เพราะเขาเป็นคนละคนใช่ไหมคะ ใช่คนละคนไม่ใช่คนเดียวกันแน่นอนเสียงบอกย้ำเหมือนให้สติแก่กันทิวาคือทิวาคือคนตายแล้วเขาเป็นคนอื่น คนตายแล้วไม่กลับมาใช่ไหมคะ ใช่ลูกความจริงปวดร้าวเสมอ วิมาลาถอนใจเบาๆวิมไม่ได้ดันทุรังนะคะพ่อแต่วิมพูดจากใจจริงๆตอนเจอเขาอีกหน วิมไม่ได้คิดอะไรนอกไปจากว่านั่นคือพี่ทิวาของวิมหล่อนพูดเต็มปากเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาทิวาคือทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่อนเคยมีในชีวิตผู้ชายที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นคนที่รักเป็นหัวใจ คือคลื่นอุ่นหนุนทรายให้ฉายแสง เพิ่มเรี่ยวแรงเป็นกำลังที่หวังได้ ไม่อาจจะขาดเธอเสมอไป ในหัวใจแนบฟองคลื่นทุกคืนวัน ทิวาเป็นเช่นนั้นเสมอมาสำหรับหล่อนคือสิ่งประกอบของชีวิต ไม่ยิ่งใหญ่แต่ก็ไม่เล็กน้อย ค่อยๆคิดนะวิมชีวิตอาจจะไม่งดงามและไม่ได้ดังใจหวังเสมอไป มันจะดีขึ้นเองเมื่อเราปรับรับสภาพกับมันได้ หญิงสาวก้มหน้าลงอีกหน บอกตัวเองว่าจะเข้มแข็งมากกว่านี้นายมนกับนายวินัยนั่งคุยกันอยู่ข้างนอกดื่มไปด้วยสนทนาไปด้วยวิมาลาไม่ได้ตามเข้าไป แต่หล่อนส่งตะวันเข้านอน เขาบ่นปวดหัวและเมื่อหล่อนตามเข้าไปส่ง เขาก็พยายามรั้งตัวหล่อนเอาไว้ ดึงเข้าไปกอด เขาแสดงความปรารถนาออกมา จนหล่อนตกใจก่อนจะระงับสติได้ในที่สุด ธรรมชาติทางร่างกายอาจจะเรียกร้องต่อเขา พี่ทิวา หล่อนปัดป้องเอ่ยเสียงแข็ง ทำตาดุ น่ากลัวจัง อย่าทำแบบนี้ค่ะ พี่รักวิมไง ความรักไม่จำเป็นต้องถูกเนื้อต้องตัว ทำไมล่ะ เรายังไม่ได้แต่งงานกันค่ะ เขานิ่วหน้าแล้วเอ่ยออกมา ไม่รู้ว่าเพราะใจร้อนหรืออะไรกันแน่ พรุ่งนี้เราแต่งงานกันเลยดีไหม วิม